สวัสดีครับแฟนหมอลำรัตนศิลป์ตาเทราชตลอดทั้งแฟนครับ เอฟ ซี ของหมอลำทุกๆวงทุกๆคณะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ อยากฝากให้พี่น้องได้ติดตาม อยากให้พี่น้องได้ทำความเข้าใจกับคำว่า ลำพื้นสังวาสอินตานะครับผมสมัยแต่กี้แต่ก่อนครูบาอาจารย์พ่อแม่ เพิ่นพาฝึกฝนมามันก็สิมีหลายรูปแบบหลายแนว นะครับผมมันสิบ่ไปแบบทำนองทั่วไปนะครับผม อ่าก็คือจังลำธรรมดาของเฮานี่เนาะครับลำธรรมดามันก็สิมีประมาณ โลกมันหมุนเปลี่ยนเรื่อย บ่คงที่เสมอไป ธรรมดาสังขารย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามเรื่อง ค้อนค้อนไก่ค้อนค้อนไก่มันหมุนไปตามวาดธรรมชาติทรงให้ย่อมมีมือนี่พบกัน รัตนศิลป์นี้จากท่านจนกลัวสิลืมหลงจนบ่มองเห็นทางวางสิขึ้นนิยามทาน บุญสมภารยังอยู่สู้เติมนี่เสริมแต่งบ่ฮอนเขินขาดแห่งคือซิ่วกุ้งดอกห้างบึน หัวใจท่านยังลึกซึ้งยังเป็นห่วงทางคณะขอบพระคุณเด้อครับที่พบกันวันนี้ กระผมยินดีล้นจึงอวยพรในปีใหม่ขอความสุขทรงให้ลุงป้าดอกหญ้าอา ตลอดลุงและหน้าน้องพี่ก็คือกัน ความสัมพันธ์ยังดีดังเดิมบ่ไม้มา แม่นเจ้าทำการสร้างหน้าสวนในหัวไห้ ทั้งพ่อค้าแม่ขายก้อยไหลหลังเขาหุ้มเจ้าผู้สุทาง อย่าได้เขินขาดห้างหัวไห้นี่นะสวนให้เจ้าคนมาเต็มอ่างสร้างนี่ลุงป่า ปีสิไม้มันเขาเงินคำให้แน่นอ่างสมใจหวังพี่น้องลุงป้าผู้สู่คน พลนาตั้งแต่ต้น จึงขออวยนิลงก่อนนำคำสอนมาจากกล่าวขานนิวานเว้า นี่ก็คือล่ำธรรมดานะครับพี่น้องแต่ว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่งกสิบอกว่า เอ่อให้จัดก่อนว่างก่อนล่ำให้สม่ำเสมอนะครับผม เออให้มันเป็นวรรคเป็นวรรคเป็นวรรคคือคำว่าเก็บก่อนเพิ่นสิใช้คำว่าเก็บก่อนนะครับผมคำว่าเก็บก่อนนี่ก็คือล่ำให้มันสม่ำเสมอ ให้ได้เนื้อหาสาระให้คำล่ำมันชัดๆนะครับผม อันนี้คือล่ำธรรมดาของสังวาสอินตานะครับผมแล้วก็มันจะมีลมพื้นลมพื้นแบบใดเออพี่น้องถ้าฟังเบิ่งนะครับ ข้าขอนมเกียรติเก้าองค์พระบาทหน้าโท องค์พุทโธทรงธรรม กะโลกหรือนอทางคาย คุณพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ถือของอันเลิศว่าจะว่านอนเจียงใจเที่ยงว่าต่อศีล นี่คือลมพื้นนะครับผม ลมพื้นผู้ชายกับลมพื้นผู้หญิงก็สิไปคนละแบบละอย่างนะครับผม คือจังของผู้หญิงทำนองผู้หญิงของอินตาก็สิไปอีกแบบหนึ่งนะครับไปอีกแบบหนึ่ง อ่าก็สิประมาณว่า อ่าในลักษณะแบบคือจัง เอ่อ เมชวลาเพิ่นเคยว่าไว้เนาะครับผม สวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยาย ที่คอยชมแสดงเรื่อง นี่แหละครับสิประมาณนี้นะครับผมหรือ อาหางอันว่าคา รัตนสินินตาไทยราชขอกราบทาง ขอนมัสการท่านมหานักปราชญ์เจ้ายักคู่เท่าเจ้าหนุ่มเน้นเคยได้เห็นได้พอตั้งแต่พอ อินตาสอนทั้งบทก่อนและจังหวะวาดอีสานนอลำพื้น นี่นี่คือทั้งทั้งผู้ยิ่งนะครับผม อักขี้ฟังคำตานภาษามีมาบอกข่าวว่าพี่ออกหอนเหนือในแห่งสกลกาย เป็นกวนกวายอุบบ่สบายในเนื้อ พี่เอ๋ยพี่ขั้นเป็นพี่ไปแล้วอย่าไปตำสะดุดตองหินแน่กลางทางเด้อละอาย ขั้นเป็นพี่ไปแล้วอย่าไปตำสะดุดตองหินบางกลางห้วย นี่ทำนองผู้หญิงสิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมซึ่งแตกต่างจาก ทำนองผู้ชายมันก็สิเป็นแบบลักษณะเดียวกัน หลากหลายลีลาหลากหลายเอ่อ เอ่อเพิ่นเรียกว่าล่ำพบทเนาะครับผมล่ำพบทแต่ละหม่องแต่ละบอนแต่ละวรรคแต่ละเอ่อสังวาสมันก็สิแตกต่างจากคณะอื่นๆหรือทำนองอื่นๆนะครับผม น่าค้นหานะครับพี่น้องผู้ใดสนใจ เอ่ออยากเป็นหมอร้องหมอลำ เอ่อให้ติดตามทั้งช่อง YouTube หนึ่งสุรชาติในเด้อครับผมเอ่อฝึกลำทำนองอินตาแบบใด เอ่อเดี๋ยวรอคลิปต่อๆไปสิได้ลำให้พี่น้องฟังแล้วก็หาก่อนเอ่อใหม่ๆหรือว่าก่อนตั้งแต่สมัยเก่าๆครูบาอาจารย์พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดไว้มาให้พี่ให้น้องได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกแรงใจครับพี่น้อง